ค้าติดตั้งตัวขาจับ รุ่นนี้มาครับ แต่ปรากฏว่ามันมีปัญหานะครับ ก็คือไม่แนบกับตัวหลังคานะครับ ครับผมร้าน tatumrack ครับ วันนี้ พาทุกท่านมาดูตัว โตโยต้า Altis นะครับ ลูกค้าติดตั้งตัวขาจับ รุ่นนี้มาครับ แต่ปรากฏว่ามันมีปัญหานะครับ ก็คือไม่แนบกับตัวหลังคานะครับนี่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับหลังจากแก้ไขแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่ครับผมหลังจาก ปรับตัวขานะครับ เปลี่ยนตัวขาตั้งกับขาเกาะนะครับ ก็เรียบร้อยครับ แน่นหนาครับ แล้วก็แนบ กับตัวรถ สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของได้ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างครับผม หลังจาก
ดีกว่าเดิม
ติดตั้งไปแล้ว
ครับ
หลังจากเปลี่ยนไปแล้ว
ดี ดีกว่าเดิมเยอะครับนี่ครับของเก่า
ดีกว่าเดิม
ของเก่าได้ไปหนึ่งแผล
อ๋อ เออเออ ครับผม
พอมาเปลี่ยนปุ๊บแน่นกว่าเดิมเยอะครับ ไม่ขยับเลย
โอเค ครับผม
เข้ารูปด้วย
โอเค ขอบคุณมากครับผม
ครับ